สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาพบกับช่องอาโปกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น map นี้กันนะครับ map Catnap นะครับ เข้าแล้วนะครับ ผมรู้จักแต่ Catnap นะครับตัวนี้เลย Catnap ตัวสีม่วงนะครับ Catnap แล้วก็ Dog Day นะครับ Dog Day จะเป็นตัวสีส้มนะครับ ผมรู้ว่าทุกคนจะลืมไวเดี๋ยวผมจะ ท่องให้อีกทีหนึ่งนะครับก็คือ Catnap Dog Day แค่นั้นนะครับผมที่ผมรู้จัก ไป โอ้ทำไมคนไปด่านนั้นเยอะจังเลยอ่ะ โคตรเยอะเลยอ่ะ เราสามารถแปลงร่างเป็นเพื่อน เหมือนได้เพื่อนๆได้ไหมอ๋อแปลงร่างนี้นะครับเราจะเป็นเจ้า หมีนะครับ เราก็จะกลายเป็นเจ้าหมีแบบนี้เลย เข้าไปเดี๋ยว เน็ตผมไม่ค่อยดีนะครับทุกคน ก็ขอโทษด้วยนะครับ เน็ตไม่ค่อยดีเลยฮะ เน็ตไม่ค่อยดีนะครับผมขอโทษนะครับ ผมขอนั่นก่อนลบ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 ให้หมดนะครับ เอาแล้วนะครับ เราก็เข้าไป เอา เราก็จะแปลงร่างเป็นในตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับต้องใช้รูบากเลยครับ งั้นเรากลายเป็นไอตัวช้างแล้วกัน ช้าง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 นะครับ เราไปเป็นหมีใหม่ได้ไหม ได้นะครับ นี่นะครับ เน็ตทำไมมันไม่ดีเลยอ่ะ ขึ้นสองคนแล้วครับไม่มีใครขึ้นนั้นสีม่วงเลยนะครับ เอาแล้วเนาะเฮ้ยเจ้าหมี เจ้าหมีเข้ามาสามคนละ ออกไปหนึ่งผมก็ออกแล้วครับ คนมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเข้าไปแบบนั้น เข้าไปแล้วนะครับทุกคนกว่าจะเข้าไปได้นะครับ โคตรเลยนะครับโคตรช้าครับ โอเค เราจะเป็นเจ้าหมี โอเคนะครับเข้ามาแล้วครับ ต่อไปเราก็ต้องรอนะครับ รอเรื่อยๆจนกว่ารถไฟจะมานะครับ รอโคตรนานนะครับ เน็ตผมไม่ค่อยดีนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย เฮ้ยมาแล้ว กว่าจะมาได้นะครับทุกคนโอ้โห รถไฟนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าลานะครับผมแค่หลอกเล่นครับ รถไฟพัง แล้วไง หรือเป็นไม้แบดบอล แล้วไง โอ้โห มีแค่คนเดียวใครจะไปสนุกนะครับ โอ้ย ไม่ค่อยสนุกเลย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย